สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ พบกับหมากฮอสขั้นเทพอีกครั้งหนึ่งนะครับ จัดการสามขั้นเทพคาถิ่น วันนี้พบกับผู้จัดการหญิงนะครับ อาสาสู้กับขั้นเทพสามท่านครับ กระดาษที่หนึ่งครับ ก็จัดการขั้นเทพ ท่านที่หนึ่งก็คือเรตติ้ง หนึ่งพันสามร้อยเก้า คะแนนนะครับ หนึ่งพันสามร้อยเก้า เป็นอย่างไรนะครับ ผู้จัดการหญิงจะจัดการได้ไหมสำหรับ ขั้นเทพท่านนี้นะครับ กระดานที่หนึ่ง ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมครับ มาให้กำลังใจมหาเก้าพร้อมทั้ง นะสนับสนุน ชม การโฆษณาหรือว่าขายยาบ้างนะครับ พอเป็นค่าน้ำร้อนน้ำชา นะครับ มาชมเกมที่ ดูเดือดนะครับ สามขั้นเทพ รับ มือกับ ผู้จัดการหญิงท่านนี้มาหลายครั้งแล้วนะครับ ฝีมือไม่ใช่ธรรมดานะครับ และยังจะเชิญท่านมาร่วมอีกนะครับในโอกาสต่อไป มาแล้วครับกระดานที่หนึ่ง เป็นอย่างไรครับ ยังดูดีสูสีกันอยู่ในช่วงนี้นะครับ อืม นะครับ ไม่รู้ว่าใครจะได้เปรียบเสียเปรียบก่อนนะครับ ช่วงนี้ดู อ๋อนี่ครับ ผู้จัดการหญิงก็จัดการแลกหรือโยนนะฮะเพื่อกินสองกลับนะครับ หนทางที่จะเข้าฮอตก็ใกล้กว่านะครับ เป็นการตัดสินใจที่ฉลาดมากครับ อืมครับ ถึงฮอตเร็วกว่าก็ตามราวีกินฟรีอีกหนึ่งก็ได้เปรียบทันทีครับ นี่ครับ จะไปไหนได้นะครับวันนี้กันเทพก็ให้กินฟรี พอกินฟรีปั๊บอ่าให้กินสองเลยนะครับจบไปกระดานนะครับ ขึ้นนำหนึ่งศูนย์ ผู้จัดการหญิงขึ้นนำหนึ่งศูนย์แล้ว กระดานที่สองครับ กระดานที่สองของขั้นเทพเรตติ้งหนึ่งสามศูนย์เก้าครับ หนึ่งพันสามร้อยเก้า คะแนน เรตติ้งสูงนะครับ กระดานที่สองนี่จะเป็นอย่างไรนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ยังชมณเวลานี้นะครับ ให้กำลังใจ ทั้งผู้ที่เป็นเจ้าของช่องรวมทั้งผู้ที่มาเล่นด้วยนะครับ คนที่เสียสละเวลามาให้กำลังใจนะฮะเป็น เอฟ ซี นะครับ เป็น เอฟ ซี ของมหาเก้านะครับ มากระดานที่สองจะเป็นอย่างไรนะครับใครจะ เห็นช่องทางที่จะเข้าฮอตได้ก่อน อืม ครับยังสูสีกันอยู่นะครับ ถึงเวลานี้ยังสูสีกันอยู่ จะดูว่าใครจะพลาดก่อนนะครับ กับผู้จัดการหญิง นะครับ ผู้เป็นผู้จัดการในบริษัทเอกชน บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะครับ ฝีมือไม่ใช่ธรรมดา นะครับขึ้นนำแล้วหนึ่งกระดาน ในกระดานที่สองนี้จะทำไงครับ มาฮอตขั้นเทพจะทำไง ขั้นเทพแรกนะครับ ผู้จัดการหญิงก็ต้อง ทำไงดีครับ กินหรือแลก อ้าวกินไปก่อนนะครับ เดี๋ยววัดดวงกันเลยในกระดานนี้ นะครับก็สูสีกันนะครับต่างคนต่างได้ฮอต หมากเสี่ยงก็เยอะเหมือนกันนะครับ หมากเสี่ยงที่จะถูกฮอตกินฟรีพอๆกันนะครับ ช่วงนี้ยังไม่เห็นว่าใครจะได้เปรียบเสียเปรียบนะครับยังสูสีกันอยู่ครับ ถ้าจะนับดูหมากแล้วก็ หมากฮอตกันเทพได้เปรียบหมากครับ แต่เกมสูสีกัน โอ้กับนี่บาง อาจารย์หญิงก็กำลังจะเข้าผู้จัดการหญิงนะกำลังจะเข้าฮอตเป็นตัวที่สอง ซึ่งก็จะมีความหมายมากๆนะถ้าเข้าฮอตตัวที่สองได้ อืม เขากินกินกินคนละตัวครับแต่ว่า ผู้จัดการหญิงมีฮอตสองตัวนะครับ ผู้จัดการหญิงกินฟรีนะครับแล้วหมากฮอสขั้นเทพก็ยอมนะครับขึ้นนำสองศูนย์เลยนะครับ เปลี่ยนผู้เล่นใหม่เป็นท่านที่สองนะครับ เรตติ้ง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด ครับ แต่ว่านับเป็นกระดานที่สาม กระดานที่สามของแมตช์นี้นะครับ เมื่อสักครู่นั้นหมากฮอสขั้นเทพไม่เดินนะครับ จะถูกกินฟรีแต่ไม่เดินเลยยอมให้หมดเวลาและจบลงด้วย ชัยชนะของ ผู้จัดการหญิง กระดานที่ สามนี่เป็นยังไงนะครับกระดานกระดานที่ สามนะครับกระดานนี้ โอ้ครับในช่วงนี้ก็ยังดูไม่ออกเหมือนกันนะครับว่าใครจะได้เปรียบเสียเปรียบนะครับ แต่ฝีมือเราเชื่อผู้จัดการหญิงมากกว่านะครับฝีมือเธอเยี่ยมนะครับ ดูบางครั้งเหมือนจะแพ้เหมือนจะเสมอก็ไม่เสมอไม่แพ้นะครับ กลับมามีชัยชนะอีกนะครับ อืมกระดานนี้ ต่างคนต่างก็จะเข้าฮอตนะครับ อืมครับ กับแลกกันไปนะ ยังสูสีกันนะครับ หมากเหลือคนละสี่เหมือนกันนะครับ ฮอตคนละหนึ่งหมากเหลือคนละสาม มาถึงเวลานี้เป็นยังไงครับ อืม ขั้นเทพมาอย่างเสี่ยงดวงนะครับออกมา ถ้าไม่เข้ามุมเนี่ยอันตราย ฮอตไล่ให้เข้ามุมแต่จะเข้าไหม นี่ไม่เข้ามุมนี่อันตรายนะครับ อันตราย น่า ไล่กินฟรีแล้วหนีแล้วครับ ก็เสียเปรียบหมากแล้วนะครับคราวนี้เสียเปรียบหมากแล้ว นะครับ ขั้นเทพเสียเปรียบหมากแล้ว ผู้จัดการหญิงก็จะ ใช้ความได้เปรียบนี่แหละครับ อืมมากินก็ แลกอย่างนี้ก็ยิ่งเสียเปรียบไปใหญ่นะครับเพราะว่าหมากก็จะหมดหรือว่าแขนขาหมดนะครับ ผู้จัดการหญิงขยับเข้าไปแล้วครับ ถ้าอ้าวแลกเข้าเลยนะครับแลกแล้วก็จัดการเปิดค่าฮอตนะครับ เปิดค่าฮอตแล้วก็ หมากเข้าฮอตได้เปรียบนะครับยังไงก็ชนะครับกินครับ เรียบร้อยแล้วครับอาจารย์หญิงขึ้นนำสามศูนย์ครับ นำห่างสามศูนย์ กระดานที่สี่ นะครับ ยังเป็นผู้เล่นเรตติ้ง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด ครับ ฝีมือระดับปานกลางนะครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด วันนี้ผู้จัดการหญิงจะเล่นงาน ขั้นเทพจัดการขั้นเทพสามท่านเลยนะครับ ท่านที่สองก็กำลังจะจบกระดานนี้ ท่านที่หนึ่งเล่นมาแล้วจัดการมาแล้วนะครับ ขั้นเทพโปรแกรมนี้จัดผู้เล่นไม่แข็งแกร่งมากนักนะครับก็เลยโดน เล่นงาน โอ้ครับกระดานนี้ รัดกุมมากครับ อ่านะครับ เดินอย่างนี้ก็ ลำบากนะครับสำหรับหมากฮอตกันเทพนะครับ โดยผู้จัดการหญิงก็จะ ขยับไปเรื่อยๆนะครับ หมากฮอตกันเทพยอมเลยนะครับยอมยอมไม่เดิน นำโด่ง สี่ศูนย์ ครับ โอ้โหเปลี่ยนผู้เล่นใหม่เป็นท่านสุดท้ายนะครับเรตติ้ง หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เป็นกระดานที่ห้า โอ้โหนะครับกระดานเมื่อสักครู่นั้น ขั้นเทพยอมหมดเวลาโดยไม่ต้องไม่เดินนะครับ หมดเวลาไปเฉยๆไม่เดินต่อ กระดานสุดท้ายนะครับกระดานนี้นะครับท่านที่ห้านี้ เล่นเพียงกระดานเดียวนะครับ เวลาก็จะหมดนะ เวลาก็จะมากไปก็เกรงใจคนชมนะครับก็เลย เอาเพียง ห้ากระดานนี้แหละครับ โดยใช้เวลาสิบสองนาทีเศษนะครับสิบสองนาทีเศษ อืมกระดานนี้ บาดเสียวนะครับ ผู้จัดการหญิง ต้องระมัดระวังนะครับ จะฆ่าจะเข้าฮอตคอยังไม่ได้ หมากเหลือเท่ากันครับ แต่ว่าลองจับตาดูนะครับพี่น้อง จับตาดูกระดานนี้ว่าผู้จัดการหญิง จะมี นะครับ ผู้จัดการหญิงนะครับให้ฮอตกินเลยนะครับ แล้วก็ โยนให้ โยนหรือยังครับโยนให้ หมากนี้กินข้าวฮอตนะครับ แล้วก็ข้าวฮอตรอเพื่อจะกินสองข้าวฮอต กินสองพร้อมทั้งข้าวฮอตนะครับ ขั้นเทพก็จะมาแลกให้กินก็ โดนกินฟรีอยู่ดีนะครับ อ่าให้กินนะครับ ฮอตกินตัวนี้นะครับ แล้วก็ กินตัวนี้ จบแล้วครับทางตันแล้วสำหรับหมากฮอสขั้นเทพนะครับ ผู้จัดการหญิงก็กำลังจะเป็นฝ่ายชนะจบเกมผู้จัดการหญิงชนะขาดลอย ห้าศูนย์ ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ